โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีพี่ๆน้องๆท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ผมก็อยู่กับเกม Blood Strike เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเปิดกาชา SCAR-Venom นะครับผมที่ตอนนี้ไม่มีแล้วเป็น limited แล้วครับผมอัดคลิปไว้นานแล้วล่ะแต่ผมเพิ่งมาทำคลิปเปิดให้ท่านผู้ชมดูนะครับผม ก็ ไปรับชมกันเลยครับผม สำหรับกล่องแรกนี่การเปิดที่อยู่สิบเก้าทองนะครับผมเปอร์เซ็นต์การได้นี่ ใครดวงดีก็ได้ไปใครไม่ได้ก็ได้ใครไม่ได้ก็ทองก่อนเปิดให้สองทองก็เพิ่มไปเรื่อยๆ กล่องแรก เนี่ยครั้งที่สองจะเป็นสี่สิบเก้าเห็นไหมครั้งแรกจะสิบเก้าทอง มาครั้งที่สองตึ๊ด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 โอ้โหไปอยู่ท้ายเลย เห็นไหมครั้งที่สามจะเป็นเก้าสิบเก้าทองนะครับผม โอ้ เอามาก้า ตอนนี้ผมมากับทุนประมาณ หกร้อยเก้าเก้า นะฮะ ได้อะไรเนี่ย เห็นไหมเปอร์เซ็นต์การได้ได้อยู่แล้วอยู่ที่ว่ามันจะเพิ่มได้เลยไหมถ้าไม่ได้ก็เพิ่มทองไปเรื่อยๆแป๊บหนึ่งนะทองหมดขอเติมทองแป๊บ มาครับผม ขอเหอะเดียวโอ้ตอนนี้เห็นไหมถ้าใครดวงดีไม่ใครใครดวงดีก็ได้ไปใครดวงไม่ดีเหมือนผมก็ต้องได้เหมาตู้นะครับผมเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าผมไงได้แน่นอนเป็นไง SCAR-Venom โคตรสวยอะขอแคปรูปไว้แป๊บนึง
Uh oh, the game in trouble. Started out small, now they paying me double. Yeah, you can.